ศิดดีกีน
พี่นะครับพบกับช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการศิดดีกีนครับมีพี่น้องที่เขียนคำถามเข้ามาแล้วบอกว่ารอฟังอยู่นะครับก็จะตอบให้ครับจากสำเร็จครับอาจารย์ซิดดีครับ
ครับ
คนจีนครับเป็นมุอัลลัฟเข้ารับอิสลามเนี่ยนะอาจารย์นะทีนี้ตอนที่ยังเป็นคนจีนอยู่เนี่ยก็เคยทำพิธีรับขันเงินขันทองซึ่งเป็นพิธีกรรมของคนจีนเพื่อที่จะไล่วิญญาณในประมาณนี้นะเราไม่รู้รายละเอียดของเขาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ตอนนี้เลิกไปหมดแล้วของเหล่านั้นก็เอาออกจากบ้านไปหมดแล้ว
อืม
นี่ถามว่ายังเขายังต้องทำอะไรอีกไหมที่เขาทำผิดพลาดเรื่องนี้มาเนี่ย
หลังจากรับอิสลามแล้วเนี่ย
ครับผม
เอ่อพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอย่างนี้นะอัลอิสลามแต่ยุบกุมากอบละฮา
ครับ
ศาสนาอิสลามนั้นเมื่อเราเข้ายอมรับอิสลามแล้วนะด้วยการรับอิสลามของเราทั้งหมดนะอัลลอฮ์เมตตาจริงๆนะ
ครับ
อัลลอฮ์ลบล้างบาปตามต่างๆทั้งหมดที่ผ่านมา
อือฮึ
นะครับก็ขอให้เราได้ตั้งหน้าตั้งตาเป็นมุสลิมที่ดี
ครับ
มีความเคร่งครัดมีความยึดมั่นเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงก็แล้วกัน
ครับครับ
ตรงเนี้ยบาปกรรมต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮ์ยกล้างหมดเลย
อือฮึ
ชีริกต่างๆทั้งหมดอัลลอฮ์ลบล้างหมดเลย
ครับ
แล้วก็อย่าไปอย่าไปย้อนกลับไปก็แล้วกันนะ
อ่าฮะ
อย่าไปมีความเชื่ออย่าไปเกิดการวิตกกังวลว่าเอ๊ะไปทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวของเอ่อผีสางนางไม้อะไรจะมาหรือเปล่าจบตรงนั้นจบ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น
อือฮึ
ที่เหลือก็มุ่งหน้าเป็นคนดีของอัลลอฮ์
ครับ
และเป็นบ่าวที่เคร่งครัดในการปฏิบัติเพื่ออัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ก็แล้วกัน
ครับเป็นคนที่มีโอกาสดีนะอาจารย์เพราะว่าเท่ากับเริ่มต้นเหมือนกับผ้าขาวที่ใสสะอาดเนี่ยเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะเพียงแต่จะเอาสีดำไปแต้มบนผ้าขาวเราหรือเปล่าอยู่ที่ตัวเราแล้ว
ครับ อัลลอฮฺอักบัร ใช่ อืม ผมถึงบอกอ่ะต่อแต่นี้ไปเนี่ยเธอคนเนี้ยควรอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์
ครับ อือฮึ
ทุกเรื่องที่อัลลอฮ์ใช้น้อมรับเอามาปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็ที่อัลลอฮ์ห้ามก็ออกห่างให้ไกลให้สุด
ครับ
นั่นแหละหมดแล้ว
อือฮึ
ที่ที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ทีนี้ปัญหาเอ่อว่าเข้ารับอิสลามแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ต้องเตาบะห์ตัวไหมในความผิดของเก่าก่อนเข้ารับอิสลาม
อืม คือการรับอิสลามเนี่ยคือการลบล้างความผิดต่างๆทั้งหมดแล้ว
ครับครับ
คุณรับอิสลามเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยสำนึกผิดจาก
อืม
สิ่งต่างๆทั้งหมดแล้ว
ครับอือฮึ
รู้เลยว่าอิสลามสอนขัดแย้งกับสิ่งที่เราทำ
อือฮึ
ต่อไปนี้ฉันจะจะไม่ทำเลย
ครับ
คือการมีความตั้งใจมุ่งมั่นทำในอิสลามด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยแต่ตรงนั้นคือการเตาบ้าตัวอยู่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 แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณรับอิสลามแล้วก็เป็นมุสลิมให้มันสมบูรณ์ตลอดไปนะครับ
ครับผมครับผมพี่น้องจากภาคใต้โทรมาถามบอกว่าเงินที่ถูกฉลากออมสินหรือถูกฉลากธกสธนาคารธกสเนี่ยอาจารย์เงินเนี่ยใช้ได้ไหม
ครับ ครับ เงินอะไรนะไม่เข้าใจ
อาจจะออมสินธนาคารออมสินจะมีสลากออมสินไงอาจารย์
อืม
ซื้อสลากออมสินคล้ายๆกับ ซื้อหวยนี่แหละแต่ว่า
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการพนัน
อ่า อ่าฮะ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 
อันนี้รูปแบบอันนี้คือการพนันชัดเจนเลยนะครับอย่าเอามาใช้ไม่ได้
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะว่าเรื่องของการซื้ออะไรนะซื้อสลากมาก่อน
ครับ
หลังจากนั้นก็ถ้าถ้าไม่ได้เงิน
คืนได้คืนได้
อะไรนะ
ไอ้สลากเนี่ยเราเอาไปคืนได้ถ้ามันซื้อเก็บไว้เป็นการลงทุนของธนาคารนะนะ
แล้วก็
แล้วเสร็จแล้วเขาจะมีรางวัลออกถ้าตรวจถูกก็ก็ได้รางวัลไป ถ้าถ้ามันไม่ถูกครับเราสามารถที่จะดูในงวดต่อๆไปสุดท้ายเนี่ยสามารถที่จะเอาเงินคืนเพราะเท่ากับเป็นการลงทุนกับธนาคาร
ไม่เข้าใจรูปแบบ
มันมันมันมีมันมีมันมีสลากออมสินที่ที่ ที่มีรางวัล
ครับ
ครับไปซื้อมาอาจจะเล่มเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ผมไม่ทราบได้
อืมอืม
สมัยเด็กๆผมมีความรู้สมัยเด็กๆ
อ่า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 
ครับผมก็ไปซื้อสลากออมสินมามันมันมันจะเป็นเล่มๆนะอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ อืม
ครับเสร็จแล้วก็เอามาตรวจรางวัลมันจะมีเลขไว้ให้
อืม ต้องซื้อด้วย
ต้องซื้อสิครับต้องซื้อ
อ๋อ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมให้น้ำหนักว่ามันเป็นรูปแบบคล้ายกับการพนัน
มันเหมือนหวยนะอาจารย์
นั่นแหละเพราะนั้นให้น้ำหนักว่าเป็นเรื่องของการพนัน
ครับ นะฮะ
ไม่อนุญาตที่จะให้ผู้ศรัทธาเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงการแบบนี้
ครับ
นะครับเอาตรงๆทำธุรกรรมทางการเงินกับฝากไปเท่าไหร่กลับมาเท่านั้นตรงๆนะครับไอ้รูปแบบแบบนี้มันดูแลเสี่ยงเหมือนการพนันเลย
อือฮึ ครับ
นะครับมีการเสี่ยงด้วยเพราะมีการลงทุนมีการซื้อเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับ
ใช่ไหมพอตรวจแล้วไม่ถูกใช่ไหมบางทีตรวจแล้วถูก
ครับ อือฮึ
นะครับอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่มีรูปแบบคล้ายการพนัน
ครับ
ผมให้น้ำหนักเอาไว้แล้วกันว่าเป็นเรื่องที่ไม่อนุญาตในหลักการของอิสลามนะครับ
ครับผมครับผมพ่อยกที่ดินให้น้องชายนะ
อืม
แต่เสร็จแล้วพ่อเนี่ยจะเอาคืนในตอนหลังเนี่ย
อืม
ทำแบบนี้ได้ไหม
พ่อยกไหมนะ
ที่ดินให้กับน้องชายของพ่อ
ยกที่ดินให้กับน้องชายของพ่อ
ครับ
อืม
พ่อเขามีน้องก็ยกที่ดินให้น้องแต่เสร็จแล้วพ่อจะเอาที่ดินนั้นคืน
อืม อืม
ได้ไหม
แต่พี่น้องของที่ให้ไปแล้วเนี่ยนะครับของที่ฮะดียะห์ให้กับไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิทธิของเขาแล้ว
ครับ
คุณจะไปเอาคืนมาเนี่ยด้วยสิทธิอะไรนะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันก็ค่อยๆคุยกัน
ครับ
มันไม่อนุญาต นะอย่างเช่น เอาละผมผม อ่าอะไรล่ะมีเงินก้อนหนึ่ง อาจารย์ซอดิกีนหมื่นหนึ่งสมมติอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าเป็นค่ารักษาพยาบาลนะสมมติอย่างนี้นะ
อือฮึ
อาจารย์ก็เอาตรงเอาตังค์ไปใช้เรียบร้อยแล้ววันดีคืนดีผมไม่ค่อยชอบกินนานเฮ้ยเงินที่ให้ไปหมื่นหนึ่งนะเอาคืนมานะ
อืมอืม ครับ
รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ไม่อนุญาตในหลักการของอิสลาม
ครับผม
เป็นเรื่องที่อะไรล่ะ เอ่อฮะดียะห์หรือว่าเงินที่ให้เขาไปแล้วเนี่ยไปเรียกเขาคืนมาเนี่ยท่านนบีสอนว่าเหมือนกับสุนัข ที่มันกินสิ่งที่มันสำรอกออกไปแล้วกลับคืนเข้าไปอีก
อืม ครับ อือฮึ
นะครับมันเป็นภาพที่น่ารังเกียจอย่างมาก
ครับ
จึงไม่อนุญาต
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดลูกเนี่ยเอาคืนได้นะ ให้กับลูกไปแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
เพราะว่าทรัพย์สินตัวลูกและตัวทรัพย์สินของลูกเนี่ยเป็นของพ่อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลูกเนี่ยสามารถที่จะเรียกคืนมาได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นคนอื่นๆนะครับ
ครับ
ที่เป็นเพื่อนบ้านหรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่ให้เขาไปแล้วเอาไปคืนไม่ได้
ครับ
นะครับ
ครับผม อา งั้นอาจารย์พูดถึงลูกกับพ่อ ลูกกับแม่มา
อืม
ซะกาตนี่ให้ลูกให้แม่ ซะ ซะกาตแม่ให้ลูก อย่างเงี้ย ได้ไหม?
คือเป็นเรื่องที่ให้เราได้เข้าใจนะว่า แม่เนี่ย คือสายเมนสายเมน
อือฮึ
เคยยกไปละทิ้งสายเมนคือตัวเราอยู่ตรงกลางเนี่ยนะ
ครับ
ขึ้นไปเป็นพ่อขึ้นไปเป็นแม่
อือฮึ
เราเนี่ยเอาซะกาตไปให้พ่อเอาไปให้แม่ไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็สายเมนลงมาเนี่ยเราก็มีลูกมีหลาน
อือฮึ
เราเนี่ยเอาซะกาตไปให้ลูกไปให้หลานไม่ได้
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าสายเมนเนี่ยมันมีหน้าที่ในการที่เราจะต้องดูแลรับผิดชอบ
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเงินซะกาตนั้นไปทางด้านอื่น
อือฮึ
แต่ในส่วนที่บุคคลที่เราจะต้องวาญิบที่เราจะต้องจ่ายนะฟะกอวาญิบที่เราจะต้องดูแลเขาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะเอาเงินซะกาตมาจ่ายไม่ได้
ครับ
ต้องเอาเงินต้นมาให้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นพ่อให้ลูกก็ไม่ได้ลูกให้พ่อก็ไม่ได้
ครับ
ต้องเอาเงินเงินที่ไม่ใช่ซะกาตนะให้แต่กันและกัน
ครับ ทีนี้มันเป็นประเด็นตรงที่ว่า ลูกเนี่ยแยก แยกครอบครัวไปแล้วเนี่ย
อืม
แม่ พ่อแม่ไม่ได้ดูแลแล้วต่างคนก็ไปทำมาหากิน
อืม ครับ
อย่างเงี้ย ยังจะเอาไปให้ลูกได้อยู่ไหม?
คือลูกที่แยกครอบครัวไปแล้วเนี่ยยังเป็นลูกเราหรือเปล่านะ
ครับผม เป็นครับ
ถ้าเขาตายไปเราได้รับมรดกจากเขาไหม
อา ได้ครับ
เวลาเราตายไปเขาได้รับมรดกจากเราไหม
ได้ครับ
ก็ยังเป็นแม่ลูกกัน
อือฮึ
นะครับก็ยังถือว่าผมให้น้ำหนักเอาไว้ว่าถือว่าตรงเนี้ยยังมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องรับผิดชอบดูแล
ครับผม
ไม่ได้หมายความว่าลูก ออกครอบครัวไปแล้วเวลาพ่อแม่แก่ชรา
อือฮึ
ไม่ต้องเลี้ยงเหรอ
อืมครับ
วาญิบต้องเลี้ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่เราเนี่ยวาญิบจะต้องเลี้ยงเขาเนี่ย
ครับครับ
นะครับ
อือฮึ
ก็ต้องเอาซะกาตมาให้แก่กันและกันไม่ได้หรือพ่อแม่มีทรัพย์สินลูกออกไปแล้วก็ยากจนข้นแค้นเลย
ครับ อือฮึ
ก็ยังมีเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องดูแลเขา
เอาทรัพย์สินไปให้
นะครับ
ครับผม
หรือว่าบางทีเขาอยู่เอาไม่ได้แต่งงาน อายุเท่าไหร่ล่ะอิสลามไม่ได้กำหนดสมมติว่าเขาไม่ได้แต่งงานแล้วก็พิกลพิการอย่างเงี้ยพ่อแม่จะไม่เลี้ยงเขาเหรอ
อือฮึครับ
ก็ต้องเลี้ยงอยู่ดีนะเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ
คนที่เราจำเป็นจะต้องเอานะฟะกอของเราเนี่ยไปจ่ายให้แก่เขาเนี่ย นะครับซะกาตของเราเอาไปให้แก่เขาไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นสายเมนเนี่ยนะครับ
ครับผม อือฮึ
ก็คงเอาเอ่อเอาซะกาตไปให้ไม่ได้นะครับ
ครับผม ทีนี้อาจารย์มีลูกเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
แล้วผมเนี่ยเอาซะกาตไปให้ลูกอาจารย์ โดยที่ผมไม่ให้อาจารย์นะอาจารย์ยังดูแลลูกของอาจารย์อยู่
อืม อืม
แต่ว่าผมเนี่ยเอาซะกาตไปให้ลูกของอาจารย์ โดยที่ไม่ผ่านอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
ได้ไหม?
คือถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่ในภาวะที่มีทรัพย์สิน
ฮะ
แล้วเราจะไปให้เขาทำไม
อ่าฮะ
ไปให้ไม่ได้เพราะว่าตรงอินนัสกอินนัมัสซอดกอลิลฟุกรอวัลมาซากีน
ครับ
แท้จริงอะไรล่ะ คนที่เป็นอะไรล่ะเป็นซะกาตเนี่ยจ่ายให้แก่คนยากคนจนคนขัดสน
ครับ นะฮะ
แต่เด็กคนนี้ยังไม่ได้อยู่ในขาดขายความยากจน
ครับมีพ่อแม่ดูแลอยู่
ยังไม่ได้ขัดสนใช่
ทีนี้ทีนี้สมมุติถ้าเด็กคนนี้จนแต่ว่าผมไม่ให้เด็กที่เด็กที่ยังไม่ได้บริหารงานด้วยกับตัว
อืม อืม
บริหารเงินด้วยตัวเอง
ครับ
ยังผ่านพ่อผ่านแม่อยู่เนี่ยแต่ผมไปให้ตัวเด็กเองโดยที่ผมไม่ให้ตัวอาจารย์เนี่ยได้ไหม
อืม คือหมายความว่าพ่อยังมีทรัพย์สินใช่ไหม
เอ่ออืม
ถ้าพ่อยังมีทรัพย์สินเนี่ยเด็กคนนั้นไม่จะจนนะ
อ่ะฮะ
ถ้าเด็กคนนั้นไม่จนแล้วก็เราก็ไปให้ได้ไงอ่ะ
อ่าครับทีนี้เอาถ้าพ่อไม่มีทรัพย์สินล่ะ
มันให้ไม่ได้ ฮะ
ถ้าพ่อไม่มีทรัพย์สิน
พอมีทรัพย์สินเด็กคนนั้นกลายเป็นคนจน
ใช่ครับ
มันไปให้ตรงๆเลยได้
ได้ไหม
ผ่านพ่อก็ได้ผ่านตรงๆเลยก็ได้เพราะว่าจนทั้งคู่นะ
ได้นะ อ่าอ่าครับครับครับผมครับผม
ใช่ไหมมันจนทั้งคู่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าพ่อก็ยังมีอยู่เนี่ยเด็กคนนี้ยังไม่จน
อือฮึอือ
เป็นวาญิบที่พ่อจะต้องให้เกิดความพอเพียง
ครับ
ส่งทรัพย์ให้แก่เขานะครับ
ครับเพราะมีบางมีบางคนตอบบอกว่าต้องให้พ่อให้แม่เขาเพราะพ่อแม่เขาจะเป็นคนดูแลลูกเขาเอง
อืม
ไม่ใช่ไปให้ตัวลูกที่ลูกยังไม่หาเงินบริหารเงินไม่ได้
คือถ้าลูกมีวุฒิภาวะเขาเรียกว่าอาลียะเนี่ย
อือฮึ
มีความเหมาะสมมีวุฒิภาวะในการที่จะบริหารเงินได้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ลูกโดยตรงเลยได้
ครับผม
เผลอๆเนี่ยบางทีนะเกิดปัญหาอย่างนี้อาจารย์มาให้พ่อแม่แล้วไม่ถึงลูก
อ่า <laughs> ครับ
กลัวอย่างนี้นะฮะ
ครับผมครับผมจากนครศรีธรรมราชอาจารย์บอกว่ารอฟังอยู่
ครับ
และมาสุนัตก่อนหลังฟัดดูทั้งหมดมีกี่รอกอัต
ก่อนหลังฟัรดูเนี่ยเขาเรียกว่าซุนนะรอวาติบ
ครับ อือฮึ
มีทั้งหมดสิบสองรอกอะห์
ครับผม
สิบสองรอกอะห์มีอะไรบ้างพี่น้องจดนะ สองรอกอะห์ก่อนละหมาดซุโบฮ์
ครับ
สี่รอกอะห์ก่อนละหมาดซุฮรี
ครับ
สองรอกอะห์หลังละหมาดซุฮรี
ครับ
สองรอกอะห์หลังมักริบ
ครับ
สองรอกอะห์หลังอิชา
ครับผม
นี่แหละสิบสองรอกอะห์พอดี
ครับครับ
พอนบีบอกว่าใครได้ละหมาด อื่นจากฟัรดูเนี่ยก็คือซุนนะรอวาติบเนี่ยวันละสิบสองรอกอะห์
ครับ ครับ
อัลลอฮ์สร้างบ้านหลังหนึ่งให้แก่เขาในสวนสวรรค์นะครับ
ครับ ครับครับครับดีใจด้วยที่พี่น้องถามมานะเพราะคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ที่จริงพี่น้องควรจะต้องรู้ไว้เป็นอย่างยิ่งเลยนะ
อืม
ถ้าไม่ได้ดูโทรทัศน์เราเนี่ยก็น่าที่จะไปซื้อหนังสือมาอ่านครับเพื่อที่ชีวิตเราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์
ครับ อืม ครับ
ขืนปล่อยไว้อย่างนี้เราจะลำบากนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำสุนัตเลย
อืม ครับ
ครับผมครับผม จากกรุงเทพถามมาว่าละหมาดอาจารย์การละหมาดเนี่ยปรากฏว่ามันมีเตียงขวางอยู่ทางทางทิศกิบลัตเนี่ยแล้วมาโดยที่มีเตียงนอนขวางอยู่อย่างเงี้ย
เตียง เตียงนอนเฉยๆไม่มีปัญหา
อ่าฮะ
แล้วก็มันมีมันมีอะไร
ครับ เขาถามดูว่ามันมีเตียงขวางอยู่เนี่ยจะจะได้ไหม
ก็ได้ไม่มีปัญหา
อือฮึ
แล้วก็ที่ตรงนั้นมันมันเป็นอะไรเป็นเตียง
ครับ
คืออย่างเงี้ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษบอกว่าห้ามละหมาด ไปทางคนที่นอนอยู่ข้างหน้า
อ๋ออ๋อ
คอลฟันนาอิม
ครับ
คอลฟันนาอิมก็คือละหมาดที่มีคนนอนขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ
นะครับนบีห้ามละหมาดตรงนั้น
นี่นะนี่นะเพราะเมื่อกี้เราคุยเรื่องนมาซที่ไม่อยากตั้งอยู่ทีนี้พี่น้องก็เออแล้วมีมีเตียงนอนขวางอยู่ทีนี้ถ้าเตียงมีมีคนเนี่ยไม่ได้
นะครับ อ่า อืม อืม
ถ้าเตียงไม่มีคนนอนเนี่ยได้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะฮะครับผม
คือถ้าเกิดมีมีคนนอนอยู่เนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่นบีห้ามเอาไว้แต่การห้ามตรงเนี้ยห้ามแบบให้หลีกเลี่ยงหรือห้ามแบบ
<laughs> อือฮึ ครับ อ่าเด็ดขาดนะฮะ
เด็ดขาดใช่ไหมมันมีอยู่สองอย่าง
ครับ
มันก็มีข้อขัดแย้งกันในระหว่างบรรดาอุลามะให้เราก็หลีกเลี่ยงมันจะได้ไม่ขัดแย้งกัน
อือฮึ
ใช่ไหมเวลาละหมาดก็อย่าหันหน้าไปทาง
ครับ
คนที่นอนข้างหน้าอยู่
อือฮึ
นะครับเลี่ยงไว้สักหน่อยนึง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไม่ไม่ได้ไปฝ่าฝืนต่อคำสั่งของท่านนบีนะครับ
ครับผมครับผมครับผมแล้วมาสุนัตอยู่ที่บ้านได้ยินเสียงอีกอมะจะต้องคือผู้หญิงถามมาบอกเราจะต้องหยุดหยุดนมาซไหมคะแสดงว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะนมาซสุนัตหรือนมาซที่บ้านแต่อีกอมะนี่น่าจะเป็นอีกอมะที่มัสยิดหรือเปล่า
อืม เอาถ้าถ้าอีกอมาที่มัสยิดก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราอะนะ
ครับ ครับผม
แต่ถ้าหากว่าอีกอมาอยู่กับบ้านก็ขอตำหนินิดนึง
อือฮึ
ตำหนิอะไรรู้ไหม ก็ทำไมรอสักนิดไม่ได้ไงล่ะอ๋อลอสามีจะละหมาดเนี่ยรอสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ
ไม่คอยอ่าฮะอ่าฮะครับผม อ่าฮะ ครับ
ไม่เกินสามนาทีก็ไม่เกินห้านาทีก็จบแล้วนะครับ
อืมครับ นมาพร้อมๆกัน
เออละหมาดพร้อมๆกันนะครับ
ครับผม ครับผม จากปัตตานีอาจารย์ครับที่เขาไปออกดาวาสามวันสี่วันสี่สิบวันเนี่ยมีสุนนะรูปแบบของท่านนบีทำไว้ไหม แล้วถ้าไม่มีเนี่ย จะทำได้ไหมเป็นบิดอะห์ไหมรอคำตอบอยู่นะครับอืม
<laughs> พี่น้องปัญหานี้มันก็ เป็นปัญหาที่พี่น้องถามกันมาบ่อยนะ
อือฮึครับ
รูปแบบ ของการออกเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องไปสู่หนทางของอัลลอฮ์เนี่ยนบีให้ทำทีนี้การทำเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องดูด้วยนะครับว่า รูปแบบของท่านนบีนบีทำยังไง
ครับ
นบีไม่ได้มีนะในการที่จะออกไปตามสูตรตรงเนี้ย นะครับก็คือสามวันเจ็ดวันหรือสี่สิบวันหรือหกเดือนหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ
โดยที่ไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ดูแลคนที่อยู่ในครอบครัว
ครับ
นะครับหรือไปแล้วเนี่ยเราไปเนี่ย คืออย่างน้อยๆเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ซะก่อน
ครับ
ก่อนที่จะออกไปเรียกร้องและการเรียกร้องเชิญชวนสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันต้องทำให้ครบรอบด้านนะ
ครับ
ไม่ใช่หมายความว่าทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ปล่อย ปล่อยภาระทางครอบครัวเอาไว้ ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้ลูกๆอยู่กันแบบอิสระโดยที่ไม่มีคนที่จะดูแลปกป้องเรื่องศาสนาของลูก
ครับ
นะครับคือคือทำในลักษณะในลักษณะที่ ออกไปแล้วต้องมีความรู้พร้อมที่จะเรียกร้องผู้คนไปสู่หนทางที่ถูกต้องจริงๆ
เอาเขาบอกอย่างนี้ไปเพื่อฝึกฝนตนเอง
ฝึกฝนตนเองเนี่ยอยู่กับบ้านดีที่สุด
อือฮึ
เราฝึกตัวเองแล้วเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ฝึกลูกๆด้วยแล้วก็ฝึกภรรยาด้วย
อือฮึ เอาพี่น้องบอกทำไม่ได้หรอกคือจะลุกขึ้นมาตื่นจะหาแต่ให้ลุกทุกคืนเหมือนกับตอนออกไปเนี่ยทำไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้
อืมเขาบอกว่าไม่มีจะมาอะ
ผมว่าทำเนี่ยทำได้ จะมาอาก็ไปที่มาที่มัสยิดสิ
อือฮึ
มัสยิดที่บ้านเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นเหตุผลอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราสังเกตดูนะถ้าเกิดเป็นเหตุผลอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ซอฮาบะห์เขาคงไม่อยู่เขาคงออกไปหมดแล้วนะ คงคงคงไม่ได้อยู่ประจำมัสยิดนะท่านนบีเองก็คงไม่อยู่ประจำในมัสยิดหรอก
ครับ
นะครับก็มาที่มัสยิดมาฝึกฝนตัวเองที่มัสยิด ถ้าหากว่าครอบครัวต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะอัลลอฮฺอักบัรยังไงก็สามารถที่เปลี่ยนแปลงได้นะ
ครับ ครับผม
พี่น้องเอาเอาเป็นว่าท่านนบีเอง เท่าที่ได้อ่านในหะดีษต่างๆมาท่านนบีเองไม่ได้ทำแบบนี้
ครับ
นะครับท่านนบีฝึกฝนแล้วก็ต้องอยู่นะครับในครอบครัวเพื่อที่จะรับผิดชอบเรื่องในครอบครัวด้วย
ครับ
นะครับบรรดาซอฮาบะห์เขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ
อือฮึ ครับผม จากกระบี่ครับอาจารย์ เราจะอาบน้ำละหมาดในห้องส้วมได้ไหม
อืม ในห้องน้ำเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในห้องน้ำที่มันมีอะไรนะ มีโถส้วมอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
พี่น้องต้องมายืนในสถานที่ที่มันสะอาด
ครับ
กล่าวบิสมิลลาห์ต้องกล่าวค่อย
ครับ
จะกล่าวดังไม่ได้
ครับ
นะครับตรงเนี้ยให้น้ำหนักว่าสามารถที่จะทำได้แต่ดีกว่านั่นออกมาข้างนอกดีที่สุด
ครับผม
นะครับก็
ครับผม
เห็นบางบ้านเขาดีนะ
อือฮึ
ห้องน้ำห้องน้ำเขาก็มีแต่ว่าเขาทำที่อาบน้ำละหมาดไว้ข้างๆสองสามก๊อก
อือฮึ
ก็ทำข้างนอกเลยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ครับ
ข้างนอกนะครับเพราะว่าจะกล่าวบิสมิลลาห์ดังอะไรก็ตามแต่สามารถทำได้เลยแต่ว่าอาบในห้องน้ำนี่ก็เป็นการอาบน้ำละหมาดที่ใช้ได้
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าที่ที่ยืนตรงนั้นต้องเป็นที่ที่สะอาด
ครับผม
นะครับ
ครับผม จำเป็นไหมต้องอาบน้ำละหมาดครับ ก่อนอาบน้ำ จำเป็นไหมต้องอาบน้ำละหมาดก่อนอาบน้ำ วาญิบหรือไม่ เคยได้ยินมาว่าไม่จำเป็น
อาบน้ำอะไร
คือ คือ คือคง
อาบน้ำยูนุบเปล่า
คือเขาบอกว่า ตามคำถามที่ผมเข้าใจเนี่ย
อืม
ต้องอาบน้ำละหมาดก่อน แล้วถึงจะอาบน้ำชำระร่างกายได้เงี้ย
อืม
จำเป็นไหม
คืออาบน้ำละหมาดอาบทีหลังสิถ้าเกิดคุณอาบน้ำธรรมดาปกติเนี่ยนะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเป็นการอาบน้ำยูนุบ
อือฮึ
ก็ต้องอาบน้ำละหมาดก่อนแล้วก็เว้นเท้าเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
คือที่อาจารย์มุริดอธิบายวันนั้นน่ะชัดเจนเลยนะครับคือไม่อยากจะทบทวนแล้ว
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือวิธีการอาบน้ำยูนุบเนี่ยมันก็มีน้ำละหมาดในตัว
ครับ
เริ่มต้นทำยังไงยังไงเสร็จปั๊บก็ล้างเท้าทีหลังเลย
อือฮึ
นะครับส่วนอาบน้ำปกติธรรมดาเนี่ยนะครับก็ให้อาบน้ำไปก่อนแล้วน้ำละหมาดอาบทีหลัง
ครับ ครับ
นะครับ
อือฮึ
มันก็เป็นเรื่องที่อะไรล่ะ ก็สามัญอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เห็นซับซ้อนตรงไหนอ่ะ
คือคือจากคำถามเนี่ยเราไม่ชัดเจน
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ว่าถ้าจะอาบน้ำละหมาดกับอาบน้ำชำระร่างกายเนี่ยมันก็แยกกันอยู่แล้ว
แยกกันอยู่แล้วใช่แล้วก็ควรจะมาทำทีหลังเลย
ครับผมครับผม อือฮึ ครับผมครับผม
นะครับ
จากพังงาครับอาจารย์ สุญูดครั้งแรก
ครับ อืม
แล้วก็ลุกขึ้นยืนเลย ไม่ได้นั่งระหว่างสองสุญูด
อืม
คือสุญูดเนี่ยมันต้องขึ้นมานั่งก่อน
ครับ
แล้วสุญูดใหม่
อืม
แต่นี่ลุกขึ้นยืนเลย จะทำไงละหมาดใช้ได้ไหม หรือต้องสุญูดซาวีไหม
ละหมาดละหมาด ละหมาดใช้ได้แล้วก็ต้องสุญูดซาวีวิธีการก็คือ
ครับ
สมมติว่าในรอกอัตแรกนะ
ครับ
สุญูดลงไปครั้งเดียว
อือฮึ
แล้วก็ลุกขึ้นยืนเลย
ครับ
ละหมาดต่อไปละหมาดต่อไปมันนึกออกตอนรอกอัตที่สาม
อือฮึ
ไอ้ที่ทำเกินตรงนั้นมาให้ยกเลิกไปเลย
อือฮึ
แล้วให้ไปเริ่มสุญูดครั้งที่สอง
อือฮึ
ของรอกอัตที่หนึ่ง
กลับไปใหม่
กลับไปใหม่
สมมติถ้ากำลังกำลังยืนอยู่
อืม
ก็ลงไปเลย
ลงไปเลย
ครับ
เช่นเราเราเราลืมรอกอาลืมสุญูดครั้งที่สองในรอกอาแรก
ครับ
ใช่ไหมลืมสุญูดครั้งที่สองในรอกอาแรก แล้วก็ละหมาดเลยไปจนกระทั่งถึงรอกอาที่สามไปแล้วไปนึกได้ไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดให้ทิ้งเลย
อือฮึ ครับ
ที่เกินมาทั้งหมดให้ทิ้งเลยให้กลับไปสุญูด
ครับผม
กลับไปสุญูดครั้งที่สองในรอกอาแรกแล้วก็เริ่มนับตรงนั้นใหม่
ครั้ง ครั้งที่สอง ครับ อือฮึ
นั่นแหละแล้วก็ก่อนที่จะให้สลามนะครับก็ให้สุญูดซาวีสองครั้งหรือจะไปสุญูดซาวีหลังสลาม
ครับ
ซึ่งเราเคยคุยกันอยู่ครั้งนึงแล้วนะ เรื่องสุญูดซาวีเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาให้ข้อสรุปเอาไว้นะ ในหนังสือริซาละเล่มหนึ่งสาวว่าดาวรอของมะดีนาเนี่ยเคยแจกผม ก็มาอ่านดูแล้วเป็นข้อสรุปที่ดีมากเลยเขาบอกว่า ลิซียาดะบะดะสลามวะลินุกซอนกอบละสลาม ทำอะไรที่เป็นข้อบกพร่องไปนะให้สุญูดซาวีก่อนสลาม
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดทำอะไรเกินไปเนี่ย เกินเลยไปเนี่ยละหมาดไปห้ารอกอัตโอ้ยมันนึกขึ้นได้อย่างเนี้ยให้สุญูดหลังสลาม
อือฮึ ครับ
มันก็เป็นมันเป็นกฎที่อะไรนะเขาเอามาจากหะดีษของท่านนบีในการประมวลเอาหะดีษต่างๆเอามารวมแล้วก็ออกเป็นข้อกฎ
ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึอือฮึ
ในลักษณะอย่างเนี้ยผมเสนอแน่ว่าให้สุญูดหลังสลาม
ครับ
นะครับอาสรุปใหม่นะ
อือฮึ อือฮึ
รอกอัตแรกละหมาดไปแล้วสุญูดครั้งเดียว
ครับ
ลุกขึ้นยืนเลย
ครับ
โดยที่ไม่ได้สุญูดครั้งที่สอง
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
ละหมาดไปถึงไหนก็ตามแต่นึกขึ้นได้ปั๊บกลับไปสู่สุญูดครั้งที่สอง
ครับ
แล้วก็เริ่มละหมาดจากตรงนั้นนะให้เสร็จสิ้น
ครับ
ให้นับตรงนั้นนะเป็นรอกอัตแรกของเรา
อะฮะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ละหมาดให้เสร็จสิ้นแล้วก็ให้สุญูดซาวีหลังจากให้สลามไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ทีนี้นั่นนึกได้ในขณะที่กำลังละหมาดอยู่
ครับ ครับ
และถ้ามันนึกได้หลังจากละหมาดจบไปแล้วเสร็จไป
ต่ออย่างนี้แนะนำว่าละหมาดใหม่เลย
<chuckles> ครับผม
ละหมาดใหม่เลยนะครับอืม
ครับครับผม ครับผม จากคลองสามวาครับอาจารย์เราจะละหมาดตะเราะเวียห์ที่
ครับ
ที่มัสยิดแปดรักอัต แล้วก็มาละหมาดวิตรที่บ้าน
อืม อืม
หรือว่าจะทำแบบไหนที่มันจะดีกว่ากัน
คือแนะนำว่าในเดือนในในคืนในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะ มันก็มีส่วนหนึ่งที่หะดีษที่บรรดาซอฮาบะห์ ที่บรรดาที่อะไรล่ะที่ท่านนบีบอกเอาไว้นะ มีอยู่สองส่วน ท่านหญิงไอชารายงานว่ามา กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซีดุฟีรอมฎอนวะลาฟีฆอยริฮิอะลาอิฮดาอัชรรอกอะตัน
ครับ
ท่านหญิงไอชารายงานว่าท่านนบีนั้นละหมาด ไม่เกิน ไม่ว่าจะอยู่ในรอมฎอนหรือนอกรอมฎอนนบีละหมาดไม่เกินสิบเอ็ดรอกอะห์
ครับ
ในแต่ละคืน
ครับ
สิบเอ็ดรอกอะห์ถ้าเกิดเป็นตะเราะเวห์ก็แปดแล้วก็ตามด้วยวิเตรอีกสามเป็นสิบเอ็ดรอกอะห์
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ทีนี้ มีอีกหะดีษหนึ่ง ที่ท่านนบีบอกเอาไว้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เหมือนกันศอลาตุลไลมัสนามัสนา ละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยทำไปทีละสองทีละสองทีละสองแล้วก็ปิดท้ายด้วยวิเตส
ครับ
นะครับทีละสองทีละสองเรื่อยไป เพราะนั้นจึงมีหมู่บรรดาซอฮาบะห์ที่ก็ทำกันเกินสิบเอ็ดรอกอะห์เรียกว่าเกินแปดเนี่ย
ครับ
ก็มีการทำกัน
ครับ
นะครับผมเองขอให้น้ำหนักว่าผมเองเนี่ยทำตามท่านหญิงไอชะห์
อือฮึ
เพราะเป็นหะดีษที่ชัดเจนมาก
ครับ
นะครับส่วนใครจะทำเกินจากนั่นเนี่ยผมไม่ถือว่าผิดนะ
อือฮึ
เพราะผมถือว่ายังมีหะดีษบางบทที่บอกเอาไว้ว่าละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยซอฮาบะห์ไม่ได้เข้าใจว่าแค่แปดนะ
ครับ
ซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใจว่าแค่แปดก็คือทำทีละสองทีละสองทีละสองเรื่อยไป
ครับ
ไม่มีจำนวนจำกัด
ครับ
นะครับเพราะนั้นถ้าจะเกิดจะเกินเลยไปกว่านั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อนุโลมให้ทำได้
ครับ
แต่ดีที่สุดแล้วอัฟดอนที่สุดแล้วก็เอาแค่แปดแล้วก็ตามด้วยวิเตสอีกสามนะครับวัลลอฮุอาลัมครับ
อือฮึ ทีนี้พี่น้องบอกจะละหมาดที่มัสยิดเนี่ย อ่ะ เราจะละหมาดตะเราะเวียห์แปดรักอะห์ที่มัสยิด
ครับ
แล้วก็มาละหมาดวิตรที่บ้าน
อืม
อือฮึ
ถ้าเกิดมัสยิดนั้นเนี่ยเขาละหมาดแปดแล้วทำไมต้องกลับมาละหมาดตะเราะเวียห์ที่บ้านละหมาดวิเตสที่บ้านล่ะ
อือฮึ ครับ
ก็ละหมาดให้จบสิ้นไปเลยเพราะท่านนบีสอนเอาไว้นะใครก็ตามแต่ได้ละหมาดกับอิหม่ามจนกระทั่งเสร็จสิ้น
อือฮึ ครับ ครับ
กุติบาละฮูกิยามุลเลนหมายถึงว่าถูกบันทึกเอาไว้ว่าเขาได้ละหมาดตลอดทั้งคืนอยู่แล้ว
ครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่
ครับผม
ครับ
อาจารย์นี่เป็นเป็นปัญหาต้นจนจบเนี่ยรวมละหมาดอิชาด้วยไหม
ต้นจนจบหมายความว่าไง
ครับมาตามอิหม่ามตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม ก็ควรจะต้องละหมาดอิชาด้วยนะเอาไปละหมาดที่อะไรที่มัสยิดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม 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 น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายครับของวันนี้จากนครศรีธรรมราชครับ
ครับ ครับ
อาจารย์มีคนแก่ข้างบ้านเนี่ยเขาไปขอรับเงินบริจาคเพื่อที่จะไปให้ที่มัสยิด
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าเวลาแกไปขอเรียรายมาแล้วเนี่ยแกไม่เอาไปให้มัสยิด แกเก็บไว้ใช้เอง
โอ้ อืม
ทีนี้ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าไปบอกเพราะกลัวแกจะอาย และในที่สุดอยู่ต่อมาไม่ไม่นานแกก็เสียชีวิต
อัลลอฮ์
ทีนี้ถามมาบอกว่าจะไปบอกลูกของเขาได้ไหม เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเอาเงินไปคืนที่มัสยิด
อืม อืม พี่น้องอัดดีนุนนะซีฮะ
อือฮึ
ศาสนานี่คือการเตือนกันนะ คนที่เห็นเขาทำผิดแล้วเนี่ยคุณไม่ไปเตือนเนี่ยความผิดตกกับเราด้วยนะ
ครับ ถ้าเรารู้เห็น
ถ้าก็รู้เห็น
ครับ
แล้วก็ไปบอกแล้วนะแนวโน้มอาจจะเขาอาจจะหูตาสว่าง
อืม
อาจจะเป็นคนที่ว่าโอเค ผิดไปแล้วอาจจะเกิดจิตสำนึกตรงนั้นก็ได้
ครับ ครับ
ขอให้เราได้บอกนะตรงเนี้ยเป็นความผิดนะ
ครับ
คนที่ไม่ไปบอกเนี่ยกลัวว่าเขาจะอายกลัวว่าเขาจะอะไรเรื่องของศาสนาไม่มีอาย
อือฮึ
นะครับเรื่องอายเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพูดกันเลยดีกว่าแม้กระทั่งท่านหญิงอัสมาบินตะบีบัก
ครับ
เข้าไปถามท่านรอซูลเกี่ยวกับเรื่องของการมีน้ำมัซีเคลื่อนออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องอาบน้ำยุนุบไหมเวลาเวลาแล้วนะเวลาฝันแล้วเนี่ยมีน้ำออกมาเนี่ยจะต้องอาบน้ำยุนุบไหม
ครับ
นะครับนบีก็บอกให้อาบ
อือฮึ
นางก็อายเอาผ้าปิดหน้า
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นไอ้เรื่องการละอายเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อือฮึ
แต่ว่า ยอมอะไรนะกลัวเขาจะอาย
อือฮึ
แล้วก็ปล่อยให้เขาทำบาปใหญ่เนี่ย
แล้วก็เลยเสียหายแต่ถ้าไปเตือนเนี่ยแกก็เปลี่ยนเราก็ได้เราก็ได้ผลบุญ
ถ้าสมมติแกไม่เปลี่ยน
อืม อือฮึ
เราเนี่ยพ้นโทษแล้ว
ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเขาเปลี่ยนอัลลอฮฺบัด
ใช่ อือฮึ
เรานี่ได้ผลบุญอย่างเต็มๆเลยนะ
อือฮึ แต่ถ้าไม่เตือนเนี่ยแกก็เสียหายเราก็เสียหาย
เสียหายที่ตอนเนี้ยนอนอยู่แต่นี่ว่าทางอีกทางหนึ่งก็คือไปบอกลูกเขา
ครับ ครับ
เพื่อว่าจะให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ยพ้นโทษนะ
ครับ
ลูก พอรู้แล้วปั๊บเนี่ยหาเงินสักก้อนหนึ่ง
ครับ
เท่าๆกับพอประมาณเนี่ยว่าประมาณสักเท่าไหร่พ่อไปขอเงินบริจาคมาแล้วมาใช้เอง
ครับ
มูสักห้าพันลูกกั้นเลยห้าพันเนี่ยบริจาคคืนไปแก่
อือฮึ
เนียดแทนพ่อนะ
ครับ
คืนให้แก่มัสยิดซะ
ครับผม
อันนี้พ่อพ้นโทษนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ ครับผมครับพี่น้องนี่คือนาทีสุดท้ายของรายการศิดดีกีครับก็ขอให้เราทุกคนครับเริ่มต้นด้วยกับความจริงจังกับเรื่องของศาสนาและก็ลงท้ายด้วยกับความถูกต้องความดีงามที่เราจะอยู่บนดุนยานี้แล้วก็จากไปสู่อาคิเราะห์ด้วยกับสิ่งที่เป็นความดีงามที่เป็นความพึงพอใจณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับเราสองคนจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أنت السلام منك السلام، أنعم علينا بالسلام. أنت السلام منك السلام، أنعم علينا بالسلام. أنت السلام منك السلام، أنعم علينا بالسلام.